สวัสดีทุกท่านที่ร่วมฟังในวันนี้ ฉันมีเรื่องราวที่อาจจะกระตุ้นความคิด และความรู้สึกของเราให้ลึกซึ้งมากขึ้น นั่นคือรักต้องห้ามหัวข้อที่แม้จะฟังดูหนักหรือซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับซ่อนความหมาย และแง่คิดที่เราอาจได้เรียนรู้เกี่ยวกับความรักในทุกๆมิติของชีวิต ฉันอยากให้ทุกท่านลองนึกภาพความรักในช่วงเวลาที่เราเป็นเด็กๆ เมื่อความรู้สึกแรกเริ่มนั้นบริสุทธิ์และเต็มไปด้วยความหวัง แต่เมื่อเวลาผ่านไปสังคมและกฎเกณฑ์บางอย่างก็เข้ามามีบทบาท ทำให้บางความรักถูกมองว่าต้องห้ามแม้ความรู้สึกที่แท้จริงนั้นยังคงมีอยู่ ในวันนี้ ฉันจะพาทุกท่านไปสำรวจและเข้าใจความหมายของ รักต้องห้ามในแง่มุมต่างๆ ทั้งจากประสบการณ์ชีวิต วรรณกรรม ประวัติศาสตร์และสังคม เราจะมาดูกันว่าทำไมความรักบางอย่างถึงถูกมองว่าไม่สามารถอยู่ร่วมกับกรอบของสังคม และบทเรียนที่เราจะได้จากเรื่องราวเหล่านี้คืออะไร จากนั้นเรามาเริ่มต้นกันด้วยการเข้าใจคำว่า รักต้องห้ามให้ชัดเจนกันก่อนนะ เมื่อเราพูดถึง รักต้องห้าม หลายคนอาจนึกถึงความรักที่ถูกห้ามโดยกฎเกณฑ์ของสังคมหรือครอบครัว แต่ในความหมายที่กว้างขึ้นรักต้องห้าม คือความรักที่เกิดขึ้นในสถานการณ์หรือบริบทที่ทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเผชิญกับอุปสรรค ทั้งจากความเชื่อ วัฒนธรรม ศีลธรรมหรือแม้กระทั่งกฎหมาย ตัวอย่างเช่น ความรักที่เกิดขึ้นระหว่างคนจากวัฒนธรรมที่แตกต่างกันความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่มีความแตกต่างด้านอำนาจหรือบทบาทในสังคม หรือแม้กระทั่งความรักที่ถูกห้าม เพราะเหตุผลทางครอบครัวและสังคม ในบางครั้ง รักต้องห้าม อาจไม่ได้หมายความถึงความรักที่ผิดหรือไม่ดี แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการต่อสู้ เพื่อความรู้สึกที่แท้จริงของมนุษย์ ที่บางครั้งถูกสังคมและความคาดหวังภายนอกมากีดกัน ลองนึกถึงเรื่องราวของโรมิโอและจูเลียต ที่ความรักอันบริสุทธิ์ระหว่างคู่รักถูกครอบงำด้วยความขัดแย้งของครอบครัว ถึงแม้ในที่สุดเรื่องราวจบลงด้วยความโศกเศร้า แต่เราก็เห็นว่าความรักนั้นมีความแรงกล้า และความจริงใจที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในความเป็นจริงแล้ว เราทุกคนต่างมีความปรารถนาในการรักและได้รับความรัก แต่บางครั้งสังคมและบริบทรอบตัวเราอาจไม่ยอมรับหรืออนุญาตให้ความรักนั้นเติบโตได้อย่างอิสระ ทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่ารักต้องห้าม ดังนั้นแล้ว ในส่วนนี้เราจึงได้ตั้งพื้นฐานความเข้าใจในเรื่อง รักต้องห้ามแล้ว ต่อไปเราจะมาสำรวจตัวอย่างจากวรรณกรรม และประวัติศาสตร์ที่ทำให้เรื่องนี้มีความหมายลึกซึ้งยิ่งขึ้น เมื่อเรามองย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์และวรรณกรรม เราจะพบว่าหัวข้อรักต้องห้าม เป็นเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเล่าและพูดถึงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในตำนานโบราณหรือในวรรณกรรมร่วมสมัย 1. วรรณกรรมคลาสสิก เรานึกถึงเรื่องโรมิโอและจูเลียตที่ทุกครั้งที่ได้อ่านหรือชมละครเวที เราจะพบว่าแม้ความรักของพวกเขาจะเต็มไปด้วยความงดงามและความบริสุทธิ์ แต่ก็ถูกครอบงำด้วยความขัดแย้งและข้อห้ามจากครอบครัวที่มีความเกลียดชังกัน เรื่องราวนี้สื่อให้เห็นถึงความเศร้าโศกของความรักที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แม้แต่ในช่วงเวลาสุดท้าย 2. ตัวอย่างในประวัติศาสตร์ไทย ในประวัติศาสตร์และวรรณกรรมไทยเองก็มีเรื่องราวของรักต้องห้าม เช่นเรื่องเล่าที่มักจะเกี่ยวข้องกับความรักข้ามชนชั้น หรือความรักที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ครอบครัวหรือสังคมไม่ยอมรับ บางเรื่องอาจถูกเล่าในรูปแบบของนิทานพื้นบ้าน ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักที่ต้องแอบซ่อน ความเจ็บปวดและความยิ่งใหญ่ในความรู้สึกที่ไม่อาจเผยแพร่สู่สายตาของคนทั่วไป 3. รักต้องห้ามในสังคมปัจจุบันแม้ในยุคที่เราอาศัยอยู่ในสังคมที่เปิดกว้างและหลากหลายมากขึ้น แต่ก็ยังมีความท้าทายที่เกิดขึ้นในความรัก เช่นความรักที่เกิดขึ้นระหว่างบุคคลที่มีความแตกต่างด้านศาสนา หรือความรักที่เกิดจากการที่หนึ่งในคู่รักมีสถานะทางสังคมที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงสถานการณ์เหล่านี้บางครั้งอาจถูกมองว่าเป็นรักต้องห้ามจากบางกลุ่มในสังคม ตัวอย่างเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราเห็นภาพของความรักที่ถูกขัดขวางเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่าความรักที่แท้จริงนั้น ย่อมมีความสามารถในการท้าทายทุกข้อจำกัดของสังคม ไม่ว่าจะเกิดจากประเพณีหรือความเชื่อที่ฝังรากลึก ดังนั้น เมื่อเรามองย้อนกลับไปในตัวอย่างต่างๆนี้ เราจะเห็นว่ารักต้องห้ามไม่ได้หมายความว่าเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมหรือไม่มีค่า แต่กลับเป็นบททดสอบที่ทำให้เราตระหนักถึงความหมาย และคุณค่าของความรักในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในส่วนนี้ ฉันอยากให้ทุกท่านลองมองดูว่าทำไมความรักบางประเภทถึงถูกมองว่าต้องห้าม และสิ่งนี้ส่งผลต่อสังคมและตัวบุคคลอย่างไร 1. สาเหตุที่ทำให้ความรักบางอย่างถูกมองว่าต้องห้าม ประเพณีและวัฒนธรรม ในสังคมที่ยึดถือประเพณีและค่านิยมอย่างเข้มงวด บางความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนไม่สอดคล้องกับแบบแผนที่ยอมรับกันมาอาจถูกมองว่าไม่เหมาะสม ความแตกต่างทางสังคมและเศรษฐกิจ เมื่อมีความแตกต่างในฐานะหรือสถานะในสังคม ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในสถานะที่แตกต่างกันอาจเผชิญกับแรงกดดัน และการตัดสินจากผู้อื่น ความแตกต่างทางศาสนาและความเชื่อ ศาสนาและความเชื่อมักเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดว่าความสัมพันธ์ใดจะได้รับการยอมรับ และความสัมพันธ์ใดที่จะถูกมองว่าผิด 2. ผลกระทบต่อบุคคลและสังคม ผลกระทบทางจิตใจ บุคคลที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ถูกมองว่าต้องห้ามอาจรู้สึกถูกกดดัน รู้สึกอับอาย หรือมีความรู้สึกด้อยคุณค่า เมื่อความรักที่แท้จริงของตนต้องเผชิญกับกำแพงแห่งข้อห้ามนี้ ผลกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัว เมื่อความรักของคู่รักได้รับการตัดสิน และไม่ยอมรับจากครอบครัวสร้างความขัดแย้ง และความเจ็บปวดให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ผลกระทบทางสังคม ในระดับที่กว้างขึ้นสังคมที่ยังยึดถือค่านิยมเก่าๆ อาจส่งผลให้เกิดการแบ่งแยก และความไม่เข้าใจกันระหว่างกลุ่มคนที่มีความคิดแตกต่างกัน แต่ในมุมมองอีกด้านหนึ่งความท้าทายของรักต้องห้าม ก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคม เมื่อคนเราเริ่มตั้งคำถามกับข้อจำกัดที่ถูกสังคมกำหนดไว้ เมื่อเรามองเห็นว่าความรักนั้นมีความหลากหลาย และไม่สามารถจำกัดด้วยกรอบความคิดเดิมๆได้ ความรักที่ถูกมองว่าต้องห้ามบางครั้งก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเปิดกว้างและยอมรับความแตกต่าง ตัวอย่างเช่น การเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิ์ของคู่รักเพศเดียว ซึ่งในอดีตถูกมองว่าเป็นรักต้องห้าม แต่ในปัจจุบันหลายประเทศเริ่มเห็นความสำคัญของการยอมรับความหลากหลายทางเพศ และสิ่งนี้ก็ส่งผลให้สังคมมีความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เปิดกว้างขึ้น สุดท้ายนี้ เราอาจตั้งคำถามได้ว่า ถ้าความรักที่แท้จริงนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพราะมันมาจากหัวใจของเราเอง แล้วข้อห้ามที่มาจากภายนอกจะมีอำนาจได้มากแค่ไหน คำถามนี้เป็นคำถามที่ยิ่งใหญ่ที่เปิดโอกาสให้เราตั้งคำถาม และทบทวนมุมมองของตนเองในการรัก และการยอมรับในสังคม ในส่วนนี้ เราได้เห็นทั้งสาเหตุและผลกระทบของรักต้องห้าม ที่มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายที่จะสรุป แต่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ และปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อเรานำทุกอย่างที่ได้พูดถึงในวันนี้มารวมกันรักต้องห้าม ไม่ได้หมายความว่าเป็นความรักที่ไร้ค่า แต่กลับเป็นบทเรียนที่สอนให้เราเข้าใจความซับซ้อนของความรักและชีวิตในสังคม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆกันนะคะ